ลมพายุนะครับบริเวณ ทางทิศ ตะวันตกนะครับของตลาดสด อำเภอบ้านม่วงนะครับ นี่นะครับ ไปแล้วนะครับลมพายุฤดูร้อนนะครับ ก็เป็นลม นี่มาอีกแล้วไปแล้ว นี่ก็จะเป็นตลาดสดนะครับ ตรงข้ามก็จะเป็นวัดนะครับ นะครับไม่ใช่เสียงอื่นไกลนะครับเป็นเสียงลมนะครับ ดูต้นไม้นะครับต้นไม้ ตอนนี้อยู่บริเวณนะครับ เทศบาลนะครับอำเภอบ้านม่วงนะครับ ตอนนี้ก็ฝนลงเม็ดนิดๆนะครับก่อนที่ฝนจะตกนี้ก็จะมีลมมาก่อนนะครับลมมาก่อน นะครับลมมาก่อน นี่นะครับมันจะจะหลบไปจะหลบมานะครับสำหรับ ลมนะครับจะหลบไปจะหลบมา ดูบนต้นไม้ เอ๊ะ เอ๊ะ นะครับเราก็ดูภาคพื้นดินนะครับต่อไปเราดูบนยอดไม้นะครับ อันนี้ที่อำเภอบ้านม่วงนะครับบริเวณอำเภอบ้านม่วงนะครับตรง เทศบาลเลยนะครับตรงตลาดเทศบาล บริเวณ หน้าศูนย์ราชการนะครับอำเภอบ้านม่วงไปเร็วไปเร็วนะครับไปแล้ว ฝุ่นตลบอบอ้าวนะครับฝุ่นตลบอบอ้าว นี่นะครับอันนี้ก็เป็น ลมนะครับลมมาก่อน <laughs> ว้าวมาอีกแล้วนะครับมาอีกแล้ว นะครับ ฝุ่นตลบเลยนะครับตอนนี้ นู่นนะครับมาอีกแล้วนะครับไปแล้วนู่นนะครับ เข้าวัดไปเลยนะครับลม หัวกุดนะครับหรือลมพายุหมุนเล็กๆนะครับ นี่กำลังก่อตัว เราจะบนดูบน นี่นะครับเศษกระดาษ เกลื่อนกาดนะครับ ผลจากลมพัด ตอนนี้ก็เบาๆลงแล้วนะครับเบาๆ ลมก็เบาๆแล้วนะครับ นู่นนะครับดูฝน ดูบนยอดไม้นะครับยอดไม้ ยอดไม้ นี่ก็จะเป็นตลาดสดนะครับตลาดสด ตลาดสดด้านหลังนะครับด้านหลัง แล้วก็จะเป็นตลาดสดด้านใน นะครับฝุ่นตลบเลยนะครับ